พี่น้องมามามาจวนภูพี่น้อง มาจวนพอนั่นแหละมาจวนดูพี่น้อง ต้มมะน้ำแก้วพี่น้อง ต้มมะน้ำแก้วอ่อนพี่น้อง ใส่เห็ดขาวพี่น้อง ใส่กระดูกหมูพี่น้อง เดี๋ยวได้ตีได้ตังเดี๋ยวป้าโมกจะตักให้ดูนะจ้านี่ ตั้งมาเมื่อแต่เช้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ พี่น้อง ต้มน้ำแก้วอ่อนพี่น้องก็คือฟักทองอ่อนนั่นแหละ ต้มแบบต้มแบบเมืองเมืองพี่น้อง ก็มีหอมขาวหอมแดงกะปิปลาร้าพี่น้อง ใส่นี่แหละทอดเน่า เดี๋ยวตักให้ดูตักให้ดูว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเด้อ ตักให้ดูเลยมันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กินเท่านี้ก็สุดยอดเลยใส่มีมันมีเห็ดขาวด้วยเห็ดขาวพี่น้อง เห็ดขาวหรือเห็ดคอนะพี่น้องมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนี่นี่จะเป็นแบบนี้นะจ้าพี่น้อง อันนี้คือน้ำแก้วอ่อนนะจ้าพี่น้องนี่น้ำแก้วอ่อนน้ำแก้ว อันนี้คือเห็ดจ้าพี่น้องเห็ดเห็ดจ้า มาต้มใส่พี่น้อง กระดูกหมูอ่อนพี่น้อง เนี่ยกระดูกหมูอ่อนจนกินนะเจ้าจนกินต้มน้ำแก้วนะเจ้าพี่น้องต้มน้ำแก้วน้องว่า ต้มน้ำแก้วแบบเมืองเมืองพี่น้องก็ใส่ มันก็มีหอมขาวหอมแดงพี่น้องกะปิปลาร้าถั่วเน่าพวกนี้จะขาดไม่ได้นะพี่น้องอาหารเมืองเมืองนะเจ้า โอเคเจ้าโอเคเจ้า